เอ่อ อันนี้เน็กให้สอนโหลดโปรนะ เน็กให้สอนโหลดโปรใช่ปะ เน็กให้สอนโหลดโปรใช่ปะ โอเค ไปเริ่มกันเลย อันนี้คือ สิ่งที่อย่างแรกที่เราต้องมีนะ แป๊บหนึ่ง เน็ตกะ <coughs> อันนี้รหัสรันเฉยๆนะ ผมใช้ มันเป็นรหัสลับนะฮะ ใครดูทันก็เอาไปเลย อืม อยู่ไหนวะ เออ ช่างเถอะ นี่เนี่ย เข้าไปใน Google ข้ามไปตอนถึงเลย อะ เฮ้ยกดผิดกดผิดเลย ทำไมไม่กดเข้าไปในแบบนี้นะ กดเข้าไปใน Google อะ พอมันเด้งขึ้นอย่างนี้ พิมพ์ว่า เดลต้าสองหกหกเก้าเดลต้า โอ้ยแหลกเถอะว่า โอเค พอมาขึ้นมาหน้าแรกแล้วให้กดสองจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะ กดเข้าไปเลย <coughs> แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง โอ้ยอย่าบัง ไหนอ่ะ เลื่อนไปด้านล่าง อยู่ไหนวะ นี่นะ ดาวน์โหลดตรงนี้ กดดาวน์โหลดปุ๊บ อันนี้ถ้ามี <coughs> อันนี้มันเป็นโฆษณานะ กดถอยหลังไป เนี่ย แล้วก็กดฟรีดาวน์โหลดเลยนะ <coughs> นี่ พอมันดาวน์โหลดแล้วอะเนี่ย เลื่อน พอมันเข้ามาหน้านี้แล้ว เลื่อนตรงดาวน์โหลดสองจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดอีกครั้งนะ มันไม่เป็นอันตราย เนี่ย เนี่ย แล้วก็กดรายละเอียดนะ พอกดเข้าในรายละเอียดแล้ว <coughs> รอให้มันจนเต็มนะ ถ้ามันเต็มแบบเนี้ย ให้เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้เรามาโหลด ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็กดติดตั้งเลยนะ แล้วพอมันติดตั้งเสร็จ มันก็จะเหมือน Roblox ปกติเลย <coughs> เราจะมาสอนหาลิงก์ต่อนะฮะ เออ ไม่ต้องสอนเลยดีกว่า เอาลิงก์ไปเลย เออ ไอเออในนี้มี Word ไหมวะ เอาเอาโน้ตโน้ตอยู่ไหน โน้ตอยู่ไหนวะ เนี่ย <coughs> นะ นี่ตัวใหญ่ๆเลย แถมรูปภาพให้ แถมรูปอันนี้ให้ด้วย <coughs> กรอบรูปแป๊บ ลบตรงนี้ออก กดผิด นี่ เอาไป แต่ถ้าเองหาไม่เห็นอ่ะ มันก็จะมี <coughs> เออ ถ้ามันใส่ไม่ได้อ่ะ โอ้ยเขียเอ้ย หมดแล้ว อะไรวะ โฆษณาติ้ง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  <coughs> มาต่อเดี๋ยว นี่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เราแป๊บนึงมันโหลดนานมากเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปนะ อันนี้เป็นคลิปเอ่อของอีกอีกช่องหนึ่ง <coughs> เอ้ย อันนี้ผิดแล้วนะ ผิดอัน เดี๋ยวหาก่อน เอ้ย งั้นเอาคลิปผมไปดูแล้วกัน อ่ะขั้นแรกอะมันจะเป็นหน้าแบบหน้า <coughs> ถ้าเข้าเกมไปแล้วอะมันจะแบบโผล่หน้าต่างขึ้นมาด้านขวามือใช่ไหม ให้เรากดไปตรงเอออันที่ไออันที่สามอะ มันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะมีคำว่า enter key ใช่ไหม มันอยู่ด้านล่างนั่นแหละ แล้วก็ทำตามคลิปนี้เลย เนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้อะ แล้วให้เรากดเข้าไป อู้ลืมกดอันนะ อันนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราวางไว้นี่ประมาณนี้ ชิบหายแล้วกูลืมกดอัดลืม อ่า เรามาส่งให้นิกกันนะฮะ นี่เราจะส่งลิงก์ไปก่อนนะ ปิง